สวัสดีครับวันนี้นะครับทางช่องนายช่างของเราก็จะพามาแนะนำนะครับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยระบายความร้อนให้กับชุดริกขุดเหรียญคริปโตของเรานะครับ เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ อุณหภูมิเครื่องของเราก็จะสูงขึ้นนะครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิก็ อันนี้เริ่มลดลงแล้วนะครับของผม อ๋อยังสูงอยู่นะครับหกสิบสองนะครับองศาหกสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับเป็นหลัง เที่ยงไปนะครับ เมื่อมีความร้อนสูงนะครับเราก็ มาแนะนำอุปกรณ์นะครับที่จะช่วยระบายความร้อนนะครับก็คือพัดลมตั้ง พื้นนะครับโดยสั่งงานนะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับตัวนี้กดเปิดปิดผ่านมือถือได้เลยนะครับ โดยต้องเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์ Sonoff สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ Wi-Fi นะครับ เปิดปิดเมนวลก็ได้นะครับกดตรงนี้สีดำนี้นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ดับแล้วนะครับเปิดปิดแบบเมนวลก็ได้ อันนี้เปิดนะครับ หรือเราจะสั่งงานผ่านมือถือนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เราก็ต้องไปที่แอปนะครับ อี วี Link นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ของผมก็จะเป็น ตั้งค่าไว้เป็นพัดลมลิกหนึ่งนะครับตอนนี้ผมสั่งเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการสั่งปิดนะครับ หยุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ให้ดูนะครับเราก็ มาซูมดู อ่าตัวนี้หยุดแล้วนะครับนะพัดลมหยุดแล้ว แต่ยังหมุนเอื่อยๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไฟแดงก็จะ หายไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองเปิดกันให้ดูนะครับ ไปที่ อี วี Link ต่อนะครับ อ่าจะมีเสียงดังติ๊กขึ้นมานิดนึงนะครับ ไฟเขียวผสมแดงเกิดขึ้นนะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ แต่เราก็ต้องเปิดสวิตช์ค้างตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือการสั่งงานผ่านมือถือนะครับ ของ Sonoff Switch นะครับสวิตช์ Wi-Fi ช่วยระบายความร้อนให้กับชุดริกของเราเมื่อเราไม่อยู่นะครับ เราก็รีโมทเข้ามาดูเครื่องของเราได้นะครับ ว่ามันร้อนหรือเปล่าถ้ามันร้อนเราก็สั่งเปิดพัดลมนะครับช่วยระบายความร้อนได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ